สิ่งที่นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเจอตอนมาอยู่นี่ก็คือ หลังจากที่ออกจากบ้านนะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องไปกันเลยก็คือร้านเบเกอรี่นะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของคนอิตาเลียนแท้เลยนะครับ เราจะไปลองชิมพิซซ่าของร้านนี้กันครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้พิซซ่ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมสั่งเป็นหน้าเห็ดหอมไปนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของพิซซ่านะครับผม บอกได้เลยว่าอร่อยมาก และมีความเป็นอิตาเลียนมากด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราไปขึ้นบัสกันเลยครับผม ตอนที่เรากำลังวิ่งไปขึ้นบัสนะครับ เมื่อกี้เช็คเวลาแล้วบัสมันกำลังจะมาแล้ว เลยต้องวิ่งกันหน่อย เดี๋ยวตัดไปตอนอยู่บนบัสกันเลย บัสกำลังมาแล้วนะครับผม สรุปว่าผมมาทันนะครับ เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้
Staggers. Yeah, it's it's also already a slow
เราลงบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้วิ่งเยอะมากร้อนมากครับ ต้องถอดเสื้อก่อนไม่ไหวจริงๆ สิ่งที่นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเจอตอนมาอยู่นี่ก็คือวิ่งครับวิ่งขึ้นบัสเนี่ยแหละ ข้างหลังผมอาจจะเห็นเหมือนเป็นป่านิดนึงนะครับ มันจะเป็นสวนเป็น park นะครับ ที่ค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียว มีคนมานั่งเยอะมากนะครับผม เมื่อกี้ทั้งลมแรงทั้งวิ่งเยอะผมยุ่งเลย อ่ะอาจจะสังเกตได้ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นป้ายบัสนี่เลย ส่วนใหญ่ป้ายบัสเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ อันนี้มันจะเป็นเส้นทางเล็กๆ ก็เลยเป็นบัสแบบไม่มีตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอบัสอีกประมาณ สิบห้า นาที ถ้าบัสมาแล้วผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผม อันนี้จะเป็นบริเวณที่ผมรอบัสนะครับผม สมัยก่อนเนี่ย ผมเคยมาอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเดินตรงไปตรงซอยนั้นนะครับผม จะเป็นบ้านของผมเลย host ที่ผมจะพาทุกคนไปเจอวันนี้เนี่ย คือ host ที่ผมเคยอยู่ด้วยเมื่อปีถึงสองปีที่แล้วนะครับผม ผมอยู่กับเขาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า host น่ารักมาก แล้วเพื่อนในบ้านเนี่ยโอเคมากๆทุกคนเลยนะ ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย ทุกคนแบบนิสัยดีกันมาก อาหารที่บ้านก็ดี ทุกอย่างดีหมดเขาดูแลดีมากๆ ทุกคนบัสมันยังไม่มาเลยอะมันไม่รู้มีปัญหาอะไรกับบัสหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมจะรอต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้นี่อาจจะต้องหาจะหาบัสอื่นหรือว่าวิธีอื่นไปนะครับผมผมกลัวว่ามันจะสาย แต่ว่าที่นี่เนี่ยผมเช็คบัสโดยแอป Transit นะครับเป็นแอปสีเขียว ก็คือมันจะสามารถรู้ได้เลยว่าบัสตอนนี้อยู่ไหน ซึ่งเช็คแล้วมันจอดอยู่ที่เดิมประมาณสักพักแล้วอะก็น่ากังวลอยู่แต่เดี๋ยว รอดูเอาแล้วกันนะครับ รอลุ้นกัน ที่ผมกลัวอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ยก็คือกลัวว่ามันจะมีปัญหาข้างในบัสนะ ผมเคยนั่งอยู่แล้วมันแบบจอดอยู่ที่เดิมประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็มีนะครับ บัสมาแล้วนะครับผมบัสมาแล้วยี่สิบสี่ของผมนั่นเอง เดี๋ยวผมขึ้นบัสแล้วนะครับผม แล้วเราไปเจอกันที่บ้าน host นะครับ ทางที่ผมเดินอยู่เนี่ย รู้สึกเป็นทางเดินที่คุ้นเคยมากนะครับผม คิดถึงมากเลยถ้าพูดตามตรง ผมไม่ได้มาเดินอยู่ตรงนี้แบบสักพักใหญ่ๆแล้วหลายปีแล้วนะครับผม แต่รู้สึกว่าถนนมันก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ก่อสร้างเยอะมากเลยช่วงนี้ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ หลายที่บัสนี่ต้องอ้อมกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันก่อสร้างตรงเส้นทางบัสนะครับ บัสก็เลยต้องหาเส้นทางอื่นเพื่ออ้อมไป เดี๋ยวต้องเดินอีกประมาณไม่กี่นาทีนะครับ ไม่เกินห้านาทีก็จะถึงบ้านแล้วนะครับผม ที่วันนี้ผมมาเยี่ยมเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะมาสัมภาษณ์เขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเป็น host ที่ canada แล้วก็ให้คำแนะนำเด็กๆ หรือเพื่อนๆที่กำลังจะมาที่ประเทศนี้นะครับผม ถ้าใครอยากฟังนะครับผม ผมจะมีทำไว้สองคลิปนะครับ รอติดตามผมได้เลย คลิปแรกจะเป็นเกี่ยวกับนักเรียนโดยตรง แล้วคลิปที่สองจะเป็นเกี่ยวกับมุมมองของการเป็น host parents นะครับผม และตอนนี้เราก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับผม รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะไม่ได้เจอเขาแบบสักพักแล้วแบบสักพักใหญ่ๆเลยอะเขาจะจำเราได้ไหมเนี่ย แต่เขาน่ารักมากนะเขาชวนผมไปกินข้าวอยู่อะปีที่แล้ว ผมเพิ่งกลับมาปีนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเขาสักหน่อยต้องเอาของฝากไปให้เขาสักหน่อยนะครับผม นี่เราก็เดินเข้ามาในซอยบ้านแล้วนะครับผม โอ้ตื่นเต้น แต่แดดแยงตามากไอ้พูดตามตรง นี่นะป้าย stop sign โอ้ยมีรถผ่านด้วยใช่รถ host หรือเปล่า รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ย ในบ้านนี้นะครับ ไม่ใช่บ้านผม เขามีนักเรียนใหม่มาอยู่เลยทุกคนนะครับผมก็เลยแบบไม่รู้จักใครสักคนเลยในนั้นนะ ส่วนใหญ่เขาจะรับประมาณแบบสี่ห้าคนอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าบ้านปัจจุบันผมเนี่ยรับประมาณสามคนเอง ถือว่าอยู่กันแบบชิลๆนะครับผม ทางเดินอาจจะชันนิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างอยู่บนภูเขานะ นี่นะครับผม บ้านตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมชอบมากนะครับถ้าให้พูดตามตรง เดี๋ยวเรามากดกริ่งเรียกเขากันเลยนะครับผม Hey!
Come in.
แล้วเราก็เสร็จงานกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมมีนัดกับเพื่อนไปกินชาบูนะครับ แต่ว่ามีคนทำผมตกบัสนะครับ เลยจะไปสายกันประมาณ สิบห้า นาที แล้วตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ป้ายบัสนะครับผม ถ้าบัสมาแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปกัน กินชาบูเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่ดาวทาวน์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาไม่รู้แต่ว่าอิ่มมากนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะครับ